ลงไป โอ้ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นอนรีสอร์ทกับป๋าเหลาครับ ฮะ โอ้ เสียงเรือ โอ้ เรือใหญ่ สั่งเอาเลย พาขึ้นไป เดี๋ยวเบิ่งเรือก่อนครับ <laughs> เดี๋ยว จะเห็นว่าเรือใหญ่นี่ เอ้ย พี่เหลาบ่เคยเห็นเรือใหญ่วะ เฮ้ย เอ้า มันขนดินด้วยนะนี่เหลา
ขนทราย
ขี้ดิน
นั่นแหละทราย
ใช่ ยังสิขี้ลายจะเยอะ วันนี้อยู่อยุธยาครับ บ่ทันได้เมือบ้านเมือช่อง มื้อนี้ติดเกาะกับป๋าเหลา เอ้า มันคือหลายต่อแท้เนี่ยเหลา
โอ้ มันหลายพ่วงแล้วเนาะ บ่พ่วงแล้วมั้ง นี่ละ ยังบอกพนัญเชิงยังนะ
วัดพนัญเชิง
เออ
โอ้ มันหลายต่ออยู่ตัวนี้ อู้ จะเบิ่งช่วงมันต่อกันเนาะ เบิ่งจะว่าเรือ หัวเรือมันสิจมไหมเหลา หัวเรือมันสิจมไหม
มันแล่นน้ำเข้าเต็มไปเลย คนนั้นก็คนนี่ คนขับเด้ คนขับ
มันมีเครื่องอยู่วะบ่นี่
มีแล้วเนาะ
มีดอก
นี่
บ่มี
บ่มีจังใด เขาก็จูง อันนี้ คือว่าหม่องมันอันนี้ มันเป็น เขาเรียกให้จูงเอา แม่นเขาบ่ให้ขับแม่ นี่แหละที่มันแล่นเข้านำซอกสะพานทวนทวนอยู่นี่ มา เดี๋ยวเขาสิถ่าเฮา เดี๋ยว
<laughs> ตัวใหญ่เกิน เฮ้ย เดี๋ยวสั่งเขาครับ เออ แต่งตัวปานวัยรุ่น <laughs> ไปซื้อเสื้อวัยรุ่นมาให้ใส่ เสื้อผ้าบ่ได้เอามาจากอ้ายครับ เดี๋ยวพาไปย่างไปทางนู้น ฮะ เดี๋ยวค่อยมาก็ได้ มา ขอพามาย่างเล่นพี่ก่อน มา ย่างเล่นก่อน เดี๋ยว สวัสดีครับ โอ้โห
กินหลายไปเนาะ
เออ เป็นครับ โอ้ย แต่งตัวปานวัยรุ่น
ไปฮอดไสหรูไหน
เออ ไปพู้นแล้วพู้น เห็นแต่ไฟแดงๆ ข้างหลัง
โค้งตัว
เออ มันโค้ง นี่ โอ้ย กางเกงไปหาซื้อนำเซเว่นมาให้ โอ้ นี่เนาะ เนี่ย เจ้าต้องนอนแบบนี้นี่
เออ นี่เนาะ
<laughs> นอนคือคนตาย เออ
อุ้ย ไปนอนอยู่บ่รีสอร์ท เฮานอนอยู่นี่ เขาบ่ให้นอน
เปิดห้องนอนกับพี่เหลาแล้วมื้อนี้ โอ้ พู้นน่ะ โอ้ย หาห้อง
ยาเนาะว่ะ น้ำมันไหลอยู่ตัวนี้
เออ
นี่กูย่าน กูเบิ่งนำหมู่เขาถ่ายคลิปกัน
เอ้า
<laughs> ไฟแจ้ง
อิหยังคือบุบบับบุบบับ
บ่ได้ซูนหมอนบ่
ฮะ จะซูนหมอนบ่เพิ่นว่า
บ่มีหยังเลย
เออ มันคือมอดนี่แหล้ว เอามันติดแล้ว มันเป็นสเต็ปไฟเขา
มึงใส่คนขึ้นดังมันสิติด
<laughs>
เดี๋ยวว่ามึงเก็บค่าไฟของกูอีกเด้อ
ว่าพ่อใหญ่เหลามา
เออ มันกลับมาแล้วบ่เรียกไงนั่น
มันสิกลับมาบ่ มันกำลังไปว่างหันนี่
นี่กลับมาแล้วนี่
ว้าว คือ
แม่น สิฮอดหลานกูกับเมียกูดิ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้ย โรแมนติกคักเนาะนี่สองคน
สุดยอดเลย โรแมนติกแต่ยามแลงนี่แหละ
ยามมื้อเว็นนี่
นั่นๆๆ แม่มึงไปนั่งในน่ะแม่
โอ้ย ข้อยย้านมันพาข้อยขาดเนาะ
โอ้
ข้างล่างนี่เป็นร้านอาหารตามสั่งครับ พอขึ้นไปนี่ก็เป็นรีสอร์ทห้องพักเฮา
โอ้
กะพอดีมาซื้อรถครับ มาซื้อรถเกรดกับป๋าเหลาบัดทีนี้
ไฟมัน
ไฟอิหยัง
ไฟเรียนี่มันหันมานี่แล้วหัน
มันโค้งวะ มาซื้อรถกับป๋าบัดนี้รถบ่ทันเรียบร้อยครับ ก็เลยจำเป็นต้องค้างคืนโดยที่บ่ได้เอาเสื้อผ้ามา <coughs> ข้อยก็ไปซื้อเสื้อวัยรุ่นมาให้ใส่ตั๋วกับกางเกงใหม่ป้ายแดง ซื้อของเซเว่นว่ะ
นั่น
มีปลาบ่ อุ้ย บ่ได้เอาแหมาตึกนำเฮาเนาะ
ใส่หม้อง
ใส่หม้อง ยามมื้อเว็นนี่ซ่อมรถเหลี่ยมแมบแมบว่าฮ้อนก็ฮ้อน แม่นบ่เฮา
โอ้ย
เออ
มันแดงคือจงคือๆ เนี่ยเว้ย
เนาะ ไอ้ชิวๆ จังหน่อย
กระเป๋ากูละเริ่มบางแล้วล่ะ
เออ
ตกอยู่เบิดมื้อตัวแนวนี้
มีแต่รายจ่ายครับ โอ้ เพื่อสิได้รถ <coughs> กะ
หมามันเสียบัวตัวนี้จอบตะวัน
กะเฮ็ดจั่งใดครับ เฮาคิดว่ารถมันถูกใจเฮา เฮาอยากได้รถงาม เฮาก็จำเป็นต้องถ่าเอาครับ
รถเขาประมูลมาเขาบ่ทันได้เฮ็ดเว้ย
รถก็ยัง รถมันงามเนาะ เฮาอยากได้ เฮาก็เฮ็ดจั่งใด เบิ่งครับ เสื้อผ้าก็
งามเฮาดอกว่า แต่เอฟซีเขาสิว่างามเนาะเฮาบ่
เออ เฮาก็ว่างามอยู่ล่ะ
สำหรับคนทุนน้อย
เบิ่งครับ
ค่อยเป็นค่อยไป โอ้ ปลา
เก่งเจเจ ห่วย
โอ้
เก่งเจเจครับ เสื้อยืด
อู้ ปลานี่ โอ้ย
เอ้า
แต่แม่นอยู่บ้านนี่เต็ดกูเบิดเด้นี่
แม่นบ่ คันแม่นอยู่บ้านนี่ ได้เอิ้นหมามากินก้างแล้วเนาะ
หม่องเขาให้เอาเหยื่อไปหว่านหม่องน่ะ
โอ้ สงสัยว่ะ
หรือว่าหม่องที่เขาแข่งเรือที่เฮาเบิ่งดูๆ นี่
บ่มีแข่งเรือแข่งดากดอก
นี่เนาะ นี่หม่องฮ้านปลาลำเขานี่
โอ้ เขาหม่องเขาให้อาหารปลาตัวนี้เหรอ โอ้ย ยังสิให้เหยื่อมันอยู่ หิวข้าวบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ พื้นที่ให้ทานอาหารปลาปล่อยปลา อ๋อ พังบึ้มลงซะละ ปลาใหญ่เนาะ มีปลาเว้ย ฮะ
กินข้าวตัวอย่างเป็นแล้วนะ
ไป ไป เสร็จยังบุนี่ ไปขึ้นไปกินข้าวครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับ ไปเข้าห้องกัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องนอนเฮา
มันเดี๋ยวนี้มันบ่แล้ว มันบ่ไหลขึ้นรถเขาบ่
ดึง ดึง
ลมดีเลยเนาะ เออ ขึ้นลมโป่งที่ของบ่ได้แวะมานอนนำพี่น้องว่าบ่
เมื่อคืนนอนปั๊มครับ เมื่อคืนนอนอยู่ปั๊ม โอ้ย ยุงหาม ผูกเปนอน พี่เรานอนหลังปิกอัพ นี่ครับ ปูสาดนอนหลังรถครับ ผมผูกเปข้างรถ นี่ห้องนอนเฮา นี่แหละ เจ้าเข้าถึงห้องบ่นี่ ห้องที่ 10
ก็คือมันมีเนาะ
แม่น อ้าว โอ้ นอนห้องแอร์แล้ว เดี๋ยวล็อกก่อน เอา โอเค
ล็อก
ล็อก นี่ห้องนอน ระวัง <laughs> ขากล้วยหางว่า
ใหญ่เว้ย
ห้องก็สิประมาณนี้ครับ
เดินทรมานเว้ยเนาะ มาเอากินรถก็ได้
มันแม่นทรมานหรือมันมีความสุขกูนี่ เอานี่ชัด
เออ ก็มีแน่น้อยอยู่ ก็เจ็บจักสาย
สายเดียว
แม่นบ่ สายเดียวมึงเลยเนาะ
ชาร์จเลย ไปชาร์จก่อน บ่ได้เอาอันหัวชาร์จมาครับ เอามาแต่อันสาย ผมเลยเอา power bank ให้เอา เอาให้เราไฟห้องน้ำจะเป็นไงวะ เอา
เออ เย็นๆ ได้ไหม
เย็นดีอยู่
คิดฮอดเมียกูแล้วกูมายามนั้นกูก็ไปเจ้าห้องนอนบ่ว่าซั่น เออ คือเดียดดี
<laughs> โอ้ยเรา โอ้ พาป๋านอนรีสอร์ทว่ามื้อนี้ ย่างโก้อะ
ในรอบ 5 ปี
ที่ได้เข้ารีสอร์ทนะ
เออ
เอ้ย ไม่เรา
แต่อยู่บ้านร้อยเขาเรียอยู่
<laughs>
รีสอร์ทรถบัสนะ
รีสอร์ทรถบัส <coughs> เอ้า มื้อนี้ก็สิพักผ่อนกันอยู่นี่ครับ มื้ออื่นก็จั่งสิว่ากันใหม่
ว่ากันใหม่
มื้อนี้
อาจจะฮอดบ้าน
มื้อนี้บ๊ายบายครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์พี่น้อง
เอ้ย
พี่เอา <laughs> บ๊ายบายครับ